สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับโรคเริมเป็นการติดเชื้อไวรัสที่ไม่มียารักษาให้หายขาด บางคนเนี่ยเคยเป็นแผลที่บริเวณริมฝีปากครับมีอาการแสบร้อนอย่างมากเลย และที่สำคัญครับการติดเชื้อพวกนี้สามารถติดเชื้อกันได้อย่างง่ายมาก และภาวะโรคแทรกซ้อนที่สำคัญถึงแม้จะเป็นน้อยครับพบได้น้อยมากนะแต่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตได้สูง ก็คือภาวะโรคที่เริมเนี่ยลามขึ้นไปที่สมองครับแล้วอาการแบบไหนที่สงสัยว่าแบบนี้ครับมีการติดเชื้อเริมขึ้นสมอง อาการปวดหัวจะเป็นแบบไหนครับปวดเหมือนไมเกรนหรือไม่ หรือว่าปวดแบบนี้สงสัยว่าเป็นเริมขึ้นสมอง คลิปนี้มีคำตอบให้ครับในกรณีของคุณเก๋ ชลลดา ติดเชื้อเริมขึ้นสมอง อันนี้เป็นเคสที่น่าสนใจมากครับเพราะว่าคุณเก๋เนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงครับบอกว่าในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยต้องนอนโรงพยาบาลเลยครับจากข้อมูลพบว่าคุณเก๋มีอาการปวดศีรษะอย่างมากครับคือโดยปกติเนี่ยคุณเก๋ป่วยเป็นโรคปวดศีรษะไมเกรนอยู่แล้วแต่ครั้งนี้ครับมีอาการที่แปลกไปคือมีอาการไข้สูงครับมีอาการปวดศีรษะที่รู้สึกว่าจะมากกว่าปกติแล้วก็ที่สำคัญครับก้มคอเนี่ยก้มไม่ได้คืออาการก้มคอแล้วก้มไม่ได้นะครับคือมีอาการที่ระคายเคืองของเยื่อหุ้มสมองครับคนไข้เนี่ยคือปกติเราเนี่ยสามารถจะก้มคอได้ปกติใช่ไหมครับแต่คนที่มีการระคายเคืองของเยื่อหุ้มสมองคือมีการติดเชื้อที่บริเวณแถวนั้นครับก้มคอเนี่ยจะก้มได้แค่นิดเดียวครับอันนี้เป็นอาการสำคัญเลยแล้วก็ของคุณเก๋ครับสรุปผลการตรวจทุกอย่างออกแล้วทั้งมีการเจาะเลือดครับมีการเจาะน้ำไขสันหลังไปตรวจจนหาสาเหตุที่พบว่าสุดท้ายแล้วไม่ใช่ไมเกรนจริงๆครับเยื่อหุ้มสมองอักเสบที่เกิดจากเริมคือสาเหตุของคุณเก๋ที่สงสัยก็คือว่าเป็นภาวะ premenopause ครับคือปัจจัยที่คุณเก๋ปัจจุบันเนี่ยอายุ 47 ปีแล้วนะครับมีภาวะที่เข้าก่อนวัยทองครับโดยอาการที่พบในกลุ่มที่ก่อนที่หมดประจำเดือนครับคือมีอาการประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอมีร้อนวูบวาบตามตัวครับมีอารมณ์แปรปรวนซึ่งส่งผลทำให้นอนหลับพักผ่อนไม่พอครับประกอบกับความเครียดครับเพราะว่าคุณเก๋เนี่ยก็ทำมูลนิธิครับที่เรียกว่า The Voice Foundation นะครับเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรช่วยเหลือสัตว์จรครับที่ได้รับอุบัติเหตุถูกทำร้ายหรือว่าถูกทอดทิ้งแล้วก็หาบ้านให้กับน้องจรด้วยครับนอกจากนี้เรื่องในช่วงนี้มีหลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัติน้ำท่วมครับแล้วก็สงครามนะคุณเก๋เนี่ยก็เสพข่าวอันนี้ทุกวันครับทำให้กังวลไปหมดก็ส่งผลทำให้มีความเครียดเรื้อรังครับแล้วก็นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอการรักษาโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบครับต้องให้ยาฆ่าเชื้อผ่านทางสายน้ำเกลือเนี่ยประมาณ7วันครับก็คุณเก๋บอกว่าพ้นขีดอันตรายแล้วล่ะนะสามารถที่จะกลับบ้านได้วันที่6สิงหาคมครับยังไงก็ขอส่งกำลังใจไปให้คุณเก๋ครับหายวันหายคืนโรคเริมหรือที่เรียกว่า Herpes Simplex Virus เป็นการติดเชื้อไวรัสที่ไม่มียารักษาให้หายขาดครับรักษาได้ก็คือว่าการบรรเทาอาการแล้วก็ การป้องกันการเกิดกำเริบซ้ำเท่านั้นครับโรคเริมจะมีทั้งหมด 2 ชนิดครับชนิดแรกคือเริมที่เกิดบริเวณปากครับแล้วก็ช่องปากเนี่ยจะเรียกว่าชนิดที่ 1 ส่วนเริมชนิดที่ 2 คือเป็นเริมที่เกิดที่อวัยวะเพศครับทั้ง 2 ชนิดนี้ครับมีลักษณะที่เหมือนกันคือมีตุ่มน้ำใสครับมีอาการเจ็บปวดส่วนใหญ่แล้วนะครับเกิดซ้ำหลังจากที่เคยเป็นมาก่อนและเกิดซ้ำหลังจากที่เชื้อเนี่ยไปหลบซ่อนตามที่เส้นประสาทครับโดยลักษณะการติดเชื้อถ้าเป็นชนิดที่1ครับที่เป็นที่บริเวณปากเนี่ยก็คือว่าติดต่อกันง่ายมากเลยครับติดผ่านทางน้ำลายเช่นการใช้ช้อนแก้วน้ำครับร่วมกับผู้ติดเชื้อหรือมีการหอมจูบของคนที่มีเชื้อเช่นกันครับโดยเชื้อพวกนี้ครับจะซ่อนอยู่ที่เส้นประสาทสมองคู่ที่5ครับที่เรียกว่า trigeminal nerve ที่มีทั้งสองข้างเนี่ยครับแล้วก็จะสามารถกลับมาเป็นได้อีกครับหากภูมิคุ้มกันเราตกหรือว่าอ่อนแอลงเช่นมีการพักผ่อนน้อยมีเรื่องเครียดกินอาหารไม่ตรงเวลาครับเชื้อที่แอบซ่อนอยู่เนี่ยครับก็จะปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็จะมีแผลที่บริเวณริมฝีปากเนี่ยนะครับหรือว่าในช่องปากเนี่ยเป็นหายหายได้ต่อมาชนิดที่2ครับติดผ่านเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันอันนี้สำคัญมากครับถึงแม้ว่าจะไม่มีแผลเนี่ยก็สามารถแพร่กระจายเชื้อได้ครับโดยเชื้อเนี่ยจะซ่อนอยู่ในเส้นประสาทที่บริเวณอุ้งเชิงกรานนั่นหมายความว่าถ้าไปมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ป้องกันครับถึงแม้ว่าจะไม่มีผื่นที่สงสัยว่าเป็นเริมก็ตามก็สามารถแพร่กระจายเชื้อได้ครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเลยครับหากมีเพศสัมพันธ์ก็ต้องใส่ถุงยางอนามัยครับส่วนอาการของเริมที่รุนแรงเนี่ยสาเหตุคือเกิดจากเมื่อเชื้อเนี่ยครับปกติเนี่ยจะไปหลบซ่อนที่เส้นประสาทที่ผมบอกแต่ประเด็นก็คือว่าเชื้อพวกนี้ครับในภาวะที่ภูมิต่ำมากๆเนี่ยอาจจะลามขึ้นไปที่สมองครับที่เรียกว่า Herpes Encephalitis ซึ่งพวกนี้ครับอันตรายถึงชีวิตมากถ้าไม่ทำการรักษาซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนไข้ก็จะมีอาการปวดหัวอย่างมากครับเหมือนของคุณเก๋ที่ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะป่วยเป็นไมเกรนหรือเปล่าแล้ววิธีการแยกของเริมเนี่ยขึ้นสมองครับกับโรคปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยจะแยกอย่างไงครับเดี๋ยวมาฟังกันต่อเลยครับเดี๋ยวต่อไปผมขอพูดอาการของไข้ที่เป็นเริมเนี่ยแล้วติดเชื้อขึ้นไปที่สมองเนี่ยอาการจะเป็นอย่างไรบ้างอาการแรกคือมีไข้สูงลอยครับคือปกติการวัดไข้เนี่ยเราจะไม่นำให้ใช้มือจับนะครับเพราะว่าจะบอกยากลำบากมากบางทีตัวเย็นตัวร้อนหรือว่ามือร้อนมือเย็นบ้างนะครับต้องใช้ประหลอดวัดไข้ครับโดยปกติถ้ามีไข้เนี่ยคือต้องมากกว่า 37.8 องศาเซลเซียสคนไข้ที่ป่วยเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบครับอาการแรกคือมีไข้สูงลอยครับพบได้มากกว่า 85% ซึ่งหากเป็นอาการปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยจะไม่มีไข้ครับอาการที่2คือปวดศีรษะครับถ้าเป็นไมเกรนเนี่ยอาการจะปวดตุบๆครับข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็เกิดขึ้นเป็นพักๆไม่พบความผิดปกติของระบบประสาทครับก็คือแค่มีอาการปวดอย่างเดียวหากเป็นมีการติดเชื้อเริมขึ้นสมองก็จะมีการปวดศีรษะได้เช่นกันครับแต่อาการเนี่ยจะมีลักษณะที่สำคัญคือมีอาการปวดศีรษะมากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็มีอาการเปลี่ยนแปลงทางระบบประสาทมีซึมลงครับ มีสับสนพูดจาไม่รู้เรื่องครับหรือในบางกรณีเนี่ยมีอาการชักเกร็งแล้วก็หมดสติได้แล้วก็อาการที่สำคัญครับคือถ้ามีการติดเชื้อที่เยื่อหุ้มสมองอาการเด่นชัดที่คุณเก๋เป็นเนี่ยนะครับคือมีอาการคอแข็งครับคือก้มคอไม่ได้นะจะติดๆนะครับอันนี้เป็นอาการที่สำคัญอย่างมากสรุปคือถ้ามีการติดเชื้อเนี่ยที่ขึ้นสมองเนี่ยก็จะมีอาการไข้สูงปวดศีรษะสับสนมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปแล้วก็หากมีการติดเชื้อที่เยื่อหุ้มสมองเนี่ยคอก็จะแข็งมากครับแต่ถ้าเป็นการปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยจะมีลักษณะเด่นคือมีการปวดหัวอย่างเดียวมีการปวดตุ๊บๆเป็นข้างๆครับแล้วก็มักจะมีปัจจัยกระตุ้นครับเช่นมีเสียงดังมีแสงจ้าๆครับการนอนหลับพักผ่อนน้อยการดื่มน้ำน้อยหรือในผู้หญิงบางคนก็พบได้ครับว่าระหว่างที่เป็นประจำเดือนเนี่ยก็จะมีการปวดศีรษะไมเกรนได้แล้วก็จะมีคำถามที่คนถามมานะครับเอ๊ะจำเป็นต้องมีผื่นที่สงสัยเป็นเริมก่อนหรือไม่เชื้อถึงจะขึ้นสมองได้ต้องตอบเลยครับว่าไม่จำเป็นโดยเฉพาะไวรัสเริมชนิดที่1ครับเป็นไวรัสที่ติดต่อกันได้ง่ายมากกินอาหารจานเดียวกันกินน้ำแก้วเดียวกับคนที่เป็นเนี่ยที่มีลักษณะรอยโรคเนี่ยก็ติดแล้วครับหรือว่าไปหอมนะครับไปจูบเนี่ยอันนี้ก็ติดได้เช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเคยเป็นเริมมาก่อนโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ครับคือติดเชื้อมาแล้วแล้วก็เรามีภูมิคุ้มกันในร่างกายไปเรียบร้อยครับแต่ว่าภูมิคุ้มกันนี้ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่เป็นอีกนะครับก็คือเชื้อเนี่ยพวกนี้เป็นแล้วมันไม่หายขาดครับก็จะแอบซ่อนอยู่ตามเส้นประสาทพอวันใดคืนใดเนี่ยที่เราภูมิคุ้มกันตกครับเชื้อเนี่ยก็จะสามารถขึ้นมาได้ครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นที่ปากก็ตามขึ้นที่อวัยวะเพศก็ตามเดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมนิดนึงครับการติดเชื้อเริมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมะเร็งครับใครที่เป็นเริมที่บริเวณริมฝีปากบ่อยๆเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกลัวครับแล้วก็ต่อมามาดูว่าลักษณะผื่นเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับบางคนจะถามว่าถ้าเป็นเริมเป็นงูสวัสด์เป็นสุกใสเนี่ยผื่นจะมีความแตกต่างกันหรือเปล่าอันนี้มีความแตกต่างกันนะครับโดยขอเริ่มที่เริมก่อนครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลักษณะจะเป็นตุ่มน้ำใสครับมีอาการปวดแสบปวดร้อนครับอย่างมากแล้วก็สามารถขึ้นได้ที่บริเวณริมฝีปากนะครับข้างนอกก็ได้หรือว่าด้านในก็ได้ครับหรือหากเป็นชนิดที่2เนี่ยก็จะมีการเจ็บแสบครับมีผื่นในที่บริเวณอวัยวะเพศได้โดยวิธีการแยกกับโรคสุกใสก่อนครับคือที่ผมบอกไปเนี่ยถ้าเป็นเริมเนี่ยจะเป็นตุ่มน้ำใสครับมีอาการแสบร้อนอย่างมากส่วนสุกใสเนี่ยลักษณะผื่นเนี่ยจะไม่เหมือนกับเริมครับโดยลักษณะสุกใสเนี่ยครับจะเป็นตุ่มน้ำใส กระจายทั่วทั้งตัวครับแล้วก็มีอาการคันมีไข้สูงแล้วก็มีอาการอ่อนเพลียได้ครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วโรคสุกใสเนี่ยจะพบในเด็กครับแต่ปัจจุบันเนี่ยพบน้อยลงอย่างมากครับเพราะว่าเรามีวัคซีนป้องกันแล้วส่วนต่อมาครับงูสวัสด์ล่ะผื่นจะเป็นยังไงแตกต่างกันไหมคือผื่นของงูสวัสด์ครับจะเป็นผื่นที่มีความรู้สึกปวดแสบปวดร้อนได้เหมือนกับเริมครับแต่ที่สำคัญครับมักจะอยู่ในตามแนวเส้นประสาทครับเพราะว่า มีการติดเชื้อที่ปมประสาทโดยทั่วไปลักษณะก็จะเป็นผื่นที่เป็นแบบแถบๆไปเลยครับถ้าเป็นเริมเนี่ยจะเป็นจุดๆเมื่อมีการฝังตัวอยู่ที่ปมประสาทครับเพราะฉะนั้นแล้วของโรคงูสวัดเนี่ยมักจะเป็นแนวที่เรียกว่า dermatome ครับคือเป็นแนวเส้นประสาทเลยเป็นที่หน้าก็เป็นแถบๆนะครับเป็นที่ตัวก็เป็นแถบๆแล้วก็มีอาการปวดแสบปวดร้อนได้มากเช่นกันปัจจุบันเราก็พบว่าคนป่วยเป็นโรคงูสวัดเนี่ยลดน้อยลงเช่นกันครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีวัคซีนป้องกันแล้วเราก็จะแนะนำว่าให้ฉีดวัคซีนงูสวัดเนี่ยครับตั้งแต่อายุมากกว่า50ปีขึ้นไปเพื่อลดความรุนแรงของโรคงูสวัดเนี่ยให้น้อยลงครับเริมที่เกิดบริเวณปากครับแล้วก็ช่องปากส่วนเริมชนิดที่2เป็นเริมที่เกิดที่อวัยวะเพศครับทั้ง2ชนิดนี้ครับสามารถที่จะลามขึ้นสมองได้เช่นกันครับแต่ภาวะที่จะลามขึ้นสมองเนี่ยอันนี้เกิดได้น้อยมากๆครับต้องมีภูมิคุ้มกันที่ตกจริงๆในบางคนครับอย่างเช่นคุณเก๋เนี่ยอาจจะมีช่วงที่พักผ่อนน้อยมากจริงๆครับช่วงนี้หรือในบางคนมีโรคประจำตัวบางอย่างเช่นเบาหวานควบคุมไม่ดีเป็นโรคมะเร็งที่ต้องได้รับยาเคมีบำบัดครับหรือว่าเป็นโรคหัวใจเป็นโรคไตนะครับเป็นโรคตับหรือในเด็กเล็กมากๆนะครับหรือว่าคนสูงอายุมากๆอันนี้ก็จะมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดเชื้อไวรัสเริมหรือว่าไวรัสอื่นๆตัวไหนก็ได้ครับลามขึ้นสมองได้ง่ายกว่าคนปกติหรือถ้าใครเคยเห็นข่าวครับไม่ว่าจะเป็นของในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ดีในกรณีของเด็กเล็กเนี่ยโดนผู้ใหญ่ที่เป็นเริมเนี่ยหอมครับคนที่ไม่รู้จักเนี่ยนะทำให้เด็กคนนั้นครับมีการติดเชื้อเริมขึ้นสมองได้ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะโดยปกติเด็กเล็กเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันที่ต่ำมากครับเราพบว่าภูมิคุ้มกันของเด็กเนี่ยจะเริ่มทำงานได้ดีเนี่ยระดับหนึ่งเนี่ยอายุต้อง2ขวบขึ้นไปครับหากคนที่เป็นเริมเนี่ยบางทีเป็นนิดหน่อยบางทีก็ไม่รู้ตัวด้วยนะครับไปหอมเด็กแล้วเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยสามารถติดเชื้อขึ้นสมองแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้เลยครับขั้นตอนต่อมาเป็นการตรวจครับว่าเอ๊ะแบบไหนเนี่ยจะรู้ว่าเป็นเริมได้ยังไงแบบแรกคือเป็นการตรวจเลือดอันนี้จะเป็นการตรวจที่เรียกว่า Herpes IgG ครับจะเป็นการดูภูมิคุ้มกันว่าเอ๊ะเราเคยได้รับเชื้อมาหรือเปล่าถ้าเราได้เคยได้รับเชื้อมาแล้วครับภูมิตัวนี้จะขึ้นครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเคยมีผื่นมาก่อนนะครับในบางกรณีเราพบว่ามีภูมิคุ้มกันขึ้นเรียบร้อยครับเพราะว่าอาจจะรับเชื้อมาแล้วเนี่ยร่างกายภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมเชื้อได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วผื่นก็จะไม่มีได้เช่นกันส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าดูลักษณะรอยโรคของผื่นครับถ้ามีผื่นเป็นแบบนี้นะครับเป็นผื่นกระจุกกระจุกมีอาการแสบร้อนอยู่ในริมฝีปากหรือว่าอยู่ในช่องปากอันนี้ก็ทำการวินิจฉัยว่าเป็นเริมได้ครับหรือหากมีการสงสัยว่ามีการติดเชื้อขึ้นสมองเนี่ยต้องทำการตรวจเข้าอุโมงค์ MRI สมองครับที่เรียกว่า MRI brain นะแล้วก็ต้องทำการเจาะน้ำไขสันหลังเนี่ยส่งไปตรวจเพิ่มเติมดูส่วนการรักษาครับก็ให้ยาต้านไวรัสครับที่เรียกว่าอะไซโคเวียก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นมากน้อยอย่างไรครับถ้าเป็นผื่นที่ปากเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะพิจารณาให้ยาทาไปอย่างเดียวแต่ว่ายาทาอย่างเดียวปกติใช้ไม่ค่อยได้ผลครับยกเว้นแต่ว่าคนที่เคยเป็นมาก่อนจะรู้แล้วจุดเริ่มมาและผื่นเริ่มมาเริ่มแสบร้อนแล้วอันนี้ทายาตั้งแต่แรกอันนี้จะพอช่วยได้ครับแต่ในกรณีของเป็นผื่นเยอะๆมีอาการแสบร้อนอย่างมากเช่น โอ้โหเป็นในแผลในปากเนี่ยเต็มเลยนะครับอันนี้ทายาอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอครับต้องได้ยากินไปด้วยครับก็คือเป็นอะไซโคลเวียร์เหมือนกันนี่แหละครับแต่เป็นชนิดที่แบบกินหรือในของคุณเก๋เนี่ยครับติดเชื้อขึ้นสมองอันนี้กินยาไม่พอครับต้องมีการฉีดยาตัวนี้ครับเข้ากระแสเลือดโดยปกติการฉีดยาตัวนี้ก็ประมาณ 7-14 วันครับขึ้นอยู่กับอาการลักษณะของโรคเนื่องจากเชื้อเริมเนี่ยส่วนใหญ่ชนิดที่1ครับที่ชอบหลบซ่อนตามเส้นประสาทที่หน้าเนี่ยในบางกรณีเนี่ยอาจจะขึ้นตาได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นเริมขึ้นตาเนี่ยต้องทำการรักษาโดยพบจักษุแพทย์ครับจะมีทั้งยากินและก็ยาหยอดตาส่วนปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดโรคนี้เป็นมากขึ้นครับส่วนใหญ่เกิดจากภูมิคุ้มกันที่ลดลงครับเช่นพักผ่อนไม่เพียงพอมีภาวะเครียดนะครับป่วยหรือว่าบางคนเนี่ยโรคประจำตัวควบคุมได้ไม่ดีครับอาการของโรคประจำตัวเนี่ยกำเริบหรือว่าบางคนการมีประจำเดือนก็ทำให้ภูมิคุ้มกันตกได้ครับหรือการถูกสารระคายเคืองที่ริมฝีปากหรือปากแห้งบ่อยๆครับก็เป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้เกิดเริมได้เช่นกันหรืออีกกรณีหนึ่งครับมีการสัมผัสเชื้อโรคโดยตรงอันนี้ก็จะพบกับคุณหมอฟันครับมากที่สุดเพราะว่าไปทำฟันครับบางทีเนี่ยถุงมือขาดแล้วก็มีการสัมผัสเชื้อเริมบ่อยๆครับมีการสัมผัสโดยตรงเนี่ยอันนี้ก็จะมีลักษณะจำเพาะครับที่มีการติดเชื้อเริมที่บริเวณปลายนิ้วได้เช่นกันโดยวิธีการดูแลที่สำคัญคือต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับโดยองค์รวมนะเช่นนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอการออกกำลังกายสม่ำเสมอครับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงเนี่ยการสัมผัสการใช้ของใช้ร่วมกันครับหรือว่าเราไปจับอะไรมาแล้วครับเราไม่มั่นใจเนี่ยเราก็ต้องทำการล้างมือให้สะอาดครับคือเชื้อตัวนี้ครับสามารถฆ่าได้ง่ายมากไม่ว่าจะเป็นพวกแอลกอฮอล์ก็ตามหรือว่าการล้างน้ำด้วยสบู่ก็ตามแล้วก็ที่สำคัญคือเด็กเล็กครับภูมิคุ้มกันเนี่ยจะต่ำมากหากมีใครมาหอมแก้มมีใครมาจูบนะครับอันนี้ก็เสี่ยงต่อการเป็นเริมขึ้นสมองได้เช่นกันครับก็จะมีการรณรงค์นะครับว่าไม่ให้คนแปลกหน้าเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งญาติเนี่ยที่เราไม่ไว้ใจจริงๆเนี่ยก็ไม่แนะนำให้หอมครับรวมถึงการใช้ถุงยางอนามัยเมื่อมีเพศสัมพันธ์ครับเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเริมชนิดที่2แล้วก็ที่สำคัญครับปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่มีวัคซีนในการป้องกันโรคเริมครับเดี๋ยวผมขอสรุปการทำคลิปนี้ครับข้อที่1โรคเริมเป็นการติดเชื้อไวรัสที่ไม่มียารักษาให้หายขาดครับรักษาได้เพียงบรรเทาอาการและสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือทำยังไงก็ได้ครับให้อาการโรคเนี่ยกำเริบน้อยที่สุดหรือไม่มีเลยการป้องกันที่ดีที่สุดคือการเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายเนี่ยให้แข็งแรงตลอดปีครับข้อที่2ครับโรคเริมขึ้นสมองเนี่ยเป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบได้น้อยครับแต่ก็สามารถพบได้ในบางคนบางกลุ่มครับเช่นในเด็กเล็กเพราะภูมิคุ้มกันต่ำครับคนสูงอายุเช่นกันรวมถึงคนที่มีโรคประจำตัวที่ควบคุมได้ไม่ดีครับหรือมีภาวะบางภาวะที่ภูมิคุ้มกันต่ำจริงๆเช่นคนไข้ที่เป็นมะเร็งครับได้รับยาเคมีบำบัดอยู่เป็นโรคเบาหวานที่ควบคุมน้ำตาลได้ไม่ดีเป็นโรคไต เป็นโรคตับ ซึ่งอาการติดเชื้อเริมเนี่ยที่ขึ้นสมอง หรือการติดเชื้อไวรัส หรือแบคทีเรียอื่นก็เช่นกันครับ อาการเนี่ยก็จะมีเรื่องไข้สูง ปวดศีรษะ สับสนครับ มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป หากมีการติดเชื้อที่เยื่อหุ้มสมองด้วย ก็จะมีอาการคอแข็งครับ ก้มคอไม่ได้ อันนี้ครับต้องรีบไปโรงพยาบาลโดยทันที เพราะถ้าไม่ทำการรักษาเนี่ยอาจมีการเสียชีวิตสูงครับ ส่วนคนที่เป็นเริมอยู่นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าโอดเป็นเริมแบบนี้มันจะขึ้นสมองครับ โดยปกติมันพบได้น้อยมากครับ หากมีการที่ผมบอกไปเนี่ยก็ต้องรีบไปโรงพยาบาล หากคนที่เป็นเริมบ่อยๆครับ มีอาการเริ่มแสบๆตามบริเวณริมฝีปากและในปากเนี่ย ถ้าเป็นแรกๆเนี่ยการทายาที่เรียกว่าอะไซโคเวียครีมเนี่ย อันนี้ก็จะพอช่วยได้ครับ หากเป็นเยอะๆแล้วเนี่ยยาทาอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอครับ ต้องทำการกินยาต้านไวรัสเป็นอะไซโคเวียเหมือนกัน ข้อที่3ครับ หากมีอาการปวดศีรษะที่เป็นไมเกรนเนี่ย อาการเด่นเนี่ยคือจะมีอาการปวดหัวอย่างเดียวครับ ไม่มีไข้ อาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็การปวดศีรษะไมเกรนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะมีปัจจัยกระตุ้นครับ เช่น มีเสียงดัง มีแสงจ้าๆครับ การนอนหลับพักผ่อนน้อย การดื่มน้ำน้อย การกินอาหารไม่ตรงเวลา ข้อที่4ครับ ปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันไวรัสเริม เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราทำได้ก็คือการเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงครับ ส่วนประโยคนี้ก็ใช้ได้ทุกครั้งเลยครับ กินร้อน ช้อนกลาง แล้วก็ล้างมือครับ เพราะว่าเชื้อเริมเนี่ยสามารถติดต่อกันได้ง่าย โดยเฉพาะชนิดที่1เนี่ยติดต่อผ่านน้ำลายครับ ถ้าไปกินอาหารรวมกับคนที่เป็นเนี่ยก็มีโอกาสติด เพราะฉะนั้นแล้วการใช้ช้อนกลางเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ รวมถึงมีการล้างมือบ่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นการใช้แอลกอฮอล์ก็ได้ครับ หรือว่าการล้างมือด้วยน้ำสบู่เนี่ยอันนี้ก็จะยิ่งดีเข้าไปอีกครับ เพราะว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคนอกจากเริมได้อีกหลายชนิดเลย ที่สำคัญครับ ถ้าเป็นเริมชนิดที่2เนี่ยเกี่ยวข้องกับการมีเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นแล้วการใช้ถุงยางอนามัยเมื่อมีเพศสัมพันธ์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ และข้อที่5ครับข้อสุดท้าย การดูแลรักษาสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญ ทั้งเรื่องการกินอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และก็การออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก็จะเป็นการดูแลสุขภาพให้เรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงตลอดปีครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ โดยการกดไลค์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ หากมีคลิปใหม่ๆจะได้มาชมก่อนใครเลย วันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ